ดินเนอร์วันนี้ดูเผ็ดมากเลย ไม่รู้ฮิวจะกินได้ไหม Well, how is it?
อร่อย
เผ็ดไหม นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> นอนให้กำลังใจมามีกินข้าวไหมลูก โอ้ เผ็ดมาก เผ็ดจนน้ำตาไหล หวังว่าฮิวจะกินไม่ได้ปรากฏว่าตัวเองนั่นแหละเผ็ดเอง เผ็ดไหมฮิว เผ็ดมาก ขี้มูกไหลเลย มีเพื่อนถามมานะคะว่าโอใช้สกินแคร์ตัวไหน โอขอบอกเลยว่าโอไม่มีสกินแคร์ตัวที่ใช้ประจำ คือ ตั้งแต่โอเป็นสาวมาโอเคยใช้ประจำ มีอยู่บางครั้งที่โอเคยใช้แบบประจำแล้วโอรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะมันก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิม หน้ามันเหมือนมันชินนะโอก็เลย ตั้งแต่นั้นมาก็เปลี่ยนเครื่องสำอางไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแล้วก็กลับไปวนชอบอันไหนก็ถึงจะกลับวนไปที่ตัวนั้น แต่ไม่เคยใช้แบบเดียวแบบไม่เปลี่ยน นี่โอก็จะมาให้ดูว่าตอนนี้โอใช้อะไรก็แล้วกัน ไม่ใช่การรีวิวนะเพราะโอรีวิวไม่เป็นโอก็ใช้ไปเรื่อยๆ ก็คือโอไม่แพ้แล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกดี แล้วพอมาอยู่เมืองนอกด้วยความที่อากาศมันไม่ได้มีแดดเยอะหน้ามันก็เลย ผิวมันก็เลยดี ใช้อะไรมันก็ดี <laughs> น่าจะรีวิวไปทำไมน่าจะพูดไปทำไมเนาะครีมอะไรมันก็ดี แต่มันก็มีบางอันที่ไม่ดีอะเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะ ตัวที่โอใช้อยู่ อันนี้เป็นซีรั่ม แล้วก็อันนี้เป็น night cream day cream อันนี้โอซื้อที่ Sephora แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตบของ Laneige แล้วก็ ฝั่งนี้อันนั้นเป็นสนนราคาคือแพงอยู่ ส่วนนี้อันนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ อันนี้อยู่ที่เมืองไทยก็มีวิชชี่เนาะ89อันนี้เป็นซีรั่มรอบดวงตา ส่วนอันนี้เป็นของแบรนด์ในห้าง Aldi มั้งถ้าโอจำไม่ผิด อันนี้เป็น Overnight Oil Face Oil โหใช้ได้นิดเดียวนะ เพราะว่ามันแบบหน้ามันมาก แล้วก็อันนี้เป็น Hyaluronic Hydration ก็คือเป็นซีรั่มนี่แหละ กูดูดน้ำออกมายากมากเลย โอ้ซื้อมาลองแค่ทีละขวด ดีที่ทีละขวดเพราะโอไม่ชอบเท่าไหร่ อันนี้เหมือนกัน อันนี้โอกลัวว่าโอจะชอบเนาะ เพราะว่ามีคนไปรีวิวว่าดีเลยซื้อมา2ขวด นี่ ปรากฏว่าโอไม่ชอบ เพราะว่าใส่น้ำหอม มากเลย มัน มันป้องกันริ้วรอยเนาะเป็นซีรั่ม บอกว่ามันใช้น้ำหอมแบบหอมมาก เพราะด้วยความที่โอเคยชอบลิปอันนี้เป็นแบบว่าลิป oil คอลลาเจนเนาะโอซื้อมาแค่อันเดียวเพราะโอกลัวโอจะไม่ชอบ ปรากฏว่าโอชอบมากพอโอกลับไปจะซื้ออีกแม่งมันหมด โอก็เลยแบบพอซีรั่มอันนี้มาโอกลัวโอจะชอบโอเลยซื้อมาสองอัน ปรากฏว่าโอไม่ชอบ <laughs> น้ำหอมมันเยอะมาก เออ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันซื้อที่ Aldi อันนี้เป็น moisturizer base อารมณ์เหมือน Bobbi Brown เคยใช้ของ Bobbi Brown เนี่ยใช้หมดอย่างเร็วมาก แต่ว่าบอกว่า Bobbi Brown ดีกว่า อันนี้มันแบบมันหอมเกินนะมันหนักเกิน อันนี้มันก็ทำเลียนแบบ Bobbi Brown ด้วยเป็นแบบ eye primer เอาไว้เวลาเราทาอายแชโดว์เยอะๆ ปรากฏว่าผมไม่ค่อยทาไง มันก็เลยเหลือเยอะ เราไม่ค่อยแต่งตาด้วย ส่วนข้างล่างนี้ครีมกันแดด โอเป็นคนขี้เบื่อไงก็ซื้อมาเยอะ อันนี้โอดูพี่จองกับคอนแลนมากก็เลยเอามาลองแต่ยังไม่เคยใช้เลยนะ โอชอบอันนี้เนี่ย อันนี้ Dark Spot Control ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็ดี อันนี้เป็นอะไรที่ดี มันบางเบา โอเนี่ยโอใช้ครีมกันแดด อันนี้แหละ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะโอเป็นคนขี้เบื่อโอเลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มาดูครีมรองพื้นโอเหมือนกันอันเดียวก็ดูเขารีวิวในเว็บเนาะก็เลยจัด ส่วนอันนี้มันมีอยู่ในบูธโอก็ไปลองดู แล้วก็อันนี้ มันหาเฉดสีคนไทยเยอะยากมาก โอว่า105ใกล้สุด ก็เลยได้105มา อุ้ยกว่าจะหาเจอ105ลำบากเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เหมือนกันดูรีวิวเยอะของอะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้ เซลีนาโกเมสเป็นเจ้าของเนี่ย ก็ไปซื้อที่ Sephora เหมือนกัน ส่วนนี้ก็ดู TikTok มันจะเป็นที่ปัดแก้ม นี่แหละ อันนี้ก็เหมือนกัน ดู TikTok มาก <laughs> เราก็ไม่ค่อยแต่งหน้า อันนี้เหมือนกัน เนี่ย ของ Charlotte Tilbury ดีอยู่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู มันเป็น palette สี บอกหนึ่งสองสาม แล้วก็มีแก้ม มีหน้า แต่คนแต่งหน้าไม่เป็นอะเนาะ <laughs> เหมือนกิ้งก่าได้ทอง ได้พลอย ได้เพชร ใช้ไม่เป็น อีกอันหนึ่งลิปบำรุงที่ใช้ดีมากเลย ที่โอจะไปซื้อซ้ำแน่นอนของ Laneige Lip Glow Glowy Balm จะชอบอะไรแบบนี้แหละ อีกอันนึงนะที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่เป็น ตัวไฮไลท์ของ Rare Beauty ไม่ค่อยซื้อมาดันเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้า เฮ้อเนาะ แล้วก็อันนี้ ครีมกลางคืนของอันนี้ด้วย มันอยู่ฟากนี้ ฟากนี้ก็เป็นครีมรองพื้น แล้วก็มี primer อันนี้ครีมรองพื้นรู้สึกจะเป็นรองพื้นแบบรังนกหรือเปล่าโอก็ดูใน TikTok นั่นแหละโอก็เลยไปซื้อมาจากใน eBay อันนี้ก็ <laughs> อายแชโดว์ <laughs> มีแต่ดันไม่ค่อยแต่งหน้า นี่นะคะ แต่งหน้าแล้ว แต่งแบบบางๆ <laughs> อยู่ที่นี่ภัยของผิวก็คือความหนาวกับความแห้ง <laughs> แดดก็มีแต่ว่าน้อย แต่ก็ยังชอบทาแดดอยู่ทากันแดดอยู่ดี เพราะว่ามันติดมั้งโอคิดว่านะ คืออย่างน้อยๆวันไหนถ้าโอไม่แต่งหน้าเลยโอก็ต้องลงครีมกันแดดติดหน้าเอาไว้ Bad boy ลิปอะโวคาโดมันยกออกมาจากแก้ว you
นี่นะคะ ไปเดินกลับมาก็กินขนมปัง sourdough ปิ้ง แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ โอ้ย ชีวิตคนไม่มีงานทำช่วงนี้ ขนมปัง sourdough เจ้านี้อร่อย เดี๋ยวนี้ในกลุ่มคนไทยก็ฮิตทำกันแล้วนะ sourdough อร่อย อาหารที่โอสั่งในที่สุดก็มาถึง ไม่อยากบอกเลยว่านี่มันเป็นมหากาพย์ที่ทำให้โอแบบว่าหลอนพอเวลาเห็นรถแวนผ่านมาในเวิ้งบ้านโอต้องวิ่งออกไปดูแล้วโอต้องออกไปเช็คหน้าเช็คที่หน้าบ้านโอเผื่อเขาไปเปิด แล้วก็เอาไว้ในที่เก็บฟืนที่หน้าบ้านโอ เผื่อเขามาแล้วไม่เห็นเราอย่างงี้ไง ที่ไหนได้มันไม่มาตอนแรกเขาส่งมาทาง DHL แล้วพัสดุมันไม่มาเป็นอาทิตย์มันไม่มาโอก็เลยบอกทางร้านว่าโอไม่ได้รับของอันนี้เขาเลยส่งมาให้ใหม่นะ โอสงสารพี่ที่เขาเป็นเจ้าของร้านมากเลย โอสั่งร้านพี่แดงไทยนะคะเขาเลยต้องส่งมาให้โอใหม่ เนี่ยมีทุเรียน5กล่องแล้วก็มีขนมอันนี้ที่โอลองกินบ้าบิ่นแล้วก็ขนมครก แล้วก็มาม่า นี่แหละ แล้วพี่เขาใจดีมากเลยดูดิเขาแถมขนม ทั้งที่พี่เขาแบบว่ามีความเสียหายนะ เกิดขึ้นในธุรกิจน่ะ แต่เขาแบบยังใจดีส่งขนมมาให้ โอ้สงสารพี่เขามากเลยอะที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นบทเรียนให้โอด้วยนะว่า ช่วงคริสต์มาสสั่งของนี้ต้องแบบระวังใจตุ้มใจต่อมมากเลย แต่ไม่อยากเชื่อนะมันเกิดขึ้นกับ DHL อ่ะ ปกติมันจะเกิดขึ้นกับ Evri มันจะมีบริษัทขนส่งอีกบริษัทหนึ่งชื่อ Evri อ่ะ คนมักจะไม่ได้ของ เนี่ยยังไงโอก็ขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะ พี่แดง ถ้าพี่แดงดูคลิปนี้ พี่เขาบริการดีมากเลย เขาเป็นนักธุรกิจที่นะ เขาแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ดูแลลูกค้าดีมากเลย ครั้งนี้โอลองชิมอันนี้ด้วยนะเพื่อนๆ น้ำจิ้มแจ่วอีสาน แล้วก็น้ำยำรสแซ่บของน้องพร ส่วนปลาร้าอันนี้โอเคยกินแล้ว แม่เหรียญโอจำไม่ได้ แล้วก็ปลาร้านางฟ้าโอเคยกินแล้ว โอชอบเอานางฟ้าผสมกับไม้ งวดนี้โอเลยจะลองดูซิ ผสมดูซิ นี่แหละคือสิ่งที่โอสั่งนะคะ แล้วก็อันนี้เส้นบะหมี่เหลือง มาริโอมาแล้ว ทำงานทำหน้าที่ แผนกตรวจสอบคุณภาพ ใช่ไหมมันคัก อาหารเย็นวันนี้นะคะ Indian Take Away
Hooray!
<laughs> อันนี้เป็นแกงของฮิว Rogan Josh No what's it called
No, I don't know.
อันนี้ของโอ วินเดลูเผ็ดเผ็ด แล้วก็อันนั้นของฮิว onion bhaji กับ garlic naan แล้วก็อันนี้เป็นผักสลัดเขาแถมให้โซโดเป็น chicken wing แล้วก็โรตี Enjoy.
There's something wrong with it.
What is it?
There's a smell of durian in the air.
<laughs> ค่ะ อันนี้มันชื่อว่าแกงวินโดลู เป็นแกงที่เผ็ดมาก เผ็ดที่สุดในร้าน ไม่เผ็ดไม่อร่อย เผ็ดแบบรสคนไทยเลยรสเนี่ย วินโดลู <laughs> ฮิวลองชิมแล้วฮิวบอกเผ็ดมาก นี่ เอาโอเลือกเป็นเนื้อแกะ เผ็ดดี ชื่นใจ ขี้มูกไหล เผ็ดจนขี้มูกไหลอีกแล้ว ระหว่างที่กินอยู่นั้น เราก็มาดู <laughs> น่ารักจังเลยลูก <laughs> เอ๊ะนอนใกล้ๆเลย <laughs> เฝ้าหม่ามี daddy กินข้าวอ่ะลูก อ๋อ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  so cute.
วันนี้พาฮิวมาโรงพยาบาลนะคะ มาฟังผลการตรวจ เป็นข่าวที่ไม่ดีสักหน่อยสำหรับเรานะ แต่ไม่เป็นไรเราสองคน สู้ๆแล้วไปต่อ
นี่เรามาเดินช้อปปิ้งกันใน มอลเพิร์ดเป็น arcade นะคะ shopping arcade
You?
Why
I just so,
you feel touch?
yeah, just so, that's just so kind and just so.
ฮิวให้ feedback รู้สึกดีกับการบริการของ NHS ตอนนี้เราอยู่ในเมืองมอร์เพดนะคะ ร้านอาหารที่เรามากินนี้ โอจำชื่อร้านไม่ได้อะ <laughs> รู้แต่ว่ามากินครั้งนี้ครั้งที่สองละ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าและเที่ยงของเราค่ะ กินเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเช็คของในห้างที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองมอร์เพดนะคะ เปิดตั้งแต่ปี 1800 มั้ง ถ้าโอจำไม่ผิดนะ 1840 ถ้าโอจำไม่ผิดนะ ก็ถ่ายรูปหน้าร้านไว้อยู่แต่โอจำพศไม่ได้ รู้แต่ว่าเปิดมานานเป็นร้อยปีอะ คือของที่ขายในนั้นค่อนข้างเป็นแนวแบบมีคลาสหน่อยนะคะ ของดูจะได้จากของแต่งบ้าน คือไม่ใช่แนว TK Maxx อะ <laughs> สวยอะ โอชอบมาดูมากเลย อยากจะสิงอยู่ในนี้นานๆ
Plain plastic.
7 ปอนด์ All right, you're all right. Thank you.
You could do worse. You could collect snow globes.
สวยมาก อยู่ที่เมืองมอร์เพดนี้ร้านรวงต่างๆ น่าสนใจมาก จนโอกับฮิวรู้สึกว้าววี่อยากจะขายบ้านแล้วย้ายมาอยู่แถวมอร์เพดมากเลยเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นวิดีโอที่โอถ่ายด้านหน้าของห้างนี้ ชื่อห้าง Rutherford and Co ก่อตั้งเมื่อปี 1846 โอ้จำพลาดไป 6 ปี <laughs>